เกมมิ่ง ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ FIFA Barbor Channel นะ โอเคครับก่อนเริ่มคลิปนี้นะผมขออธิบายอะไรนิดนึงก่อนนะ ก็มักจะมีคนทักมาหาผมเสมอนะว่าพี่ครับจัดทีมให้เนี่ยต้องเสียเงินเท่าไหร่พี่ครับจัดทีมให้เนี่ยต้อง donate เท่าไหร่ครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับพร้อมกันเลยว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายมาแต่ไหนแต่ไรแล้วฮะไม่ต้อง donate ให้ผมสักบาทหรือว่าไม่ต้องเสียเงินอะไรให้ผมเลยแม้แต่บาทเดียวครับแต่คือ
Surprise, motherfucker.
ผมแค่ให้คุณเนี่ยทำตามกติกาง่ายๆครับว่าเวลาที่ผมจะจัดทีมเนี่ยผมจะโพสต์หน้าเพจนะว่าเนี่ยตอนนี้ผมรับจัดทีมอยู่นะรับจัดทีมงบเท่านี้ขึ้นไปหรือว่างบ หนึ่งร้อย เอ็ม ขึ้นไปทำ full team นั่น full team นี่อะไรประมาณนี้ครับคือให้เพื่อนๆน่ะมาคอมเมนต์ตอบในโพสต์ของผมนะมันก็จะทำให้ผมเนี่ยไปสุ่มฮะว่าจะเอาใครนะสักคนหนึ่งฮะแต่คือที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆมักจะ inbox เข้ามาในเพจมากกว่านะแล้วคือมันไม่ตรงตามกติกาที่ผมกำหนดไว้นะคือผมแค่ต้องการให้คุณไปคอมเมนต์นะแล้วผมก็จะสุ่ม แค่นั้นเองนะก็จะทำให้แบบฟรีๆชิลๆอยู่แล้วครับแล้วคือการจัดทีมผมเนี่ยมันไม่ได้ดีอะไรเลยอะแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะควรค่าแก่การมาหาเงินกับเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นก็เก็บตังค์ไว้กินข้าวครับแล้วก็ทำตามกติกาที่ผมบอกนะเลยเดี๋ยวผมจะทำทีมให้ฮะ แต่คือมันก็อยู่ในขั้นตอนการสุ่มอยู่ดีนะคือใครจะได้มันก็อีกเรื่องหนึ่งฮะก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันทำให้ทุกคนไม่ได้จริงๆครับมันทำทีมทีมนึงเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะ แล้วผมก็ไม่ได้ว่างที่แบบจะทำทีม สองสาม ทีมในแต่ละวันได้ครับก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ โอเคครับมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะสำหรับเจ้าของ ไอ ดี ครับน้องเขาก็บอกว่าต้องการให้ผมเนี่ยทำเป็น full team บาร์เซโลนางบ สองพันสามร้อย เอ็ม แบบคละปีนะแล้วก็บวกห้าทั้งทีมครับแล้วก็มันจะมีประเด็นหนึ่งนะที่ว่าผมเนี่ยบ้าซื้อนักเตะบวกห้าเว้ยคือกูไม่ได้บ้านะเว้ยแต่คือเจ้าของ ไอ ดี ครับเขาต้องการให้ผมซื้อเองนะผมไม่ได้เลือกเองครับเวลาจัดทีมเนี่ยผมจะคุยกับเจ้าของ ไอ ดี เสมอครับว่าเขาต้องการอะไรฮะและเขาต้องการบวกห้า full team เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ต้องมาโพสต์ด่ากูเลยว่าซื้อแต่บวกห้าครับน้องเขาต้องการให้ซื้อแบบนั้นนะฮะโอเคผมก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะสำหรับการเลือกซื้อนักเตะฮะก็ต้องบอกว่าการเลือกซื้อนักเตะแม่งก็เป็นสไตล์ของผมแล้วนะอย่างหนึ่งตัวแรกครับผมต้องพูดถึงเมสซี่ก่อนนะฮะเมสซี่เนี่ยมันเก่งทุกปีครับเอาจริงมันเก่งทุกปีนะไล่ตั้งแต่สิบหกขึ้นไปเนี่ยหมดเนี่ยเก่งหมดเลยฮะ
Surprise, motherfucker.
แต่ตั้งแต่สิบเอ็ดลงมาข้างล่างนี่คือใช้ได้ครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะ เพราะฉะนั้นเมสซี่เราจะต้องเลือกจากสิบหกขึ้นไปครับแต่คือ สิบ ยู เนี่ยตัวเดียวก็ ห้าร้อย เอ็ม นะ อี ซี เนี่ยตัวเดียว หกร้อยห้าสิบ เอ็ม เข้าไปแล้วฮะ สิบสี่ ดับเบิลยู ซี นี่พอได้ครับราคาประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า เอ็ม นะ แต่คือสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่คือผมกะจะเลือกระหว่าง สิบสี่ ที กับ สิบหก ฮะเพราะว่าราคาสองอันเนี้ยพอๆกันนะแล้วหนึ่ง สิบหก เนี่ยมันหล่อกว่าส่วน สิบสี่ ที เนี่ยมันเก่งกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยฮะด้วยค่าพลังของมันนะแล้วผมก็ไม่ได้ถามน้องเขาด้วยครับว่าเขาอยากให้ผมซื้อเมสซี่ปีไหนฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะซื้อ สิบสี่ ที นะถ้าจะเอาไปใช้งานจริงยังไงก็ สิบสี่ ที มันดีกว่าอยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นจัดไปนะ สิบสี่ ทีมัน สองร้อยแปดสิบเก้า เอง ส่วน สิบหก เนี่ยมัน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะ แพงกว่าตรงที่มันหล่อแค่นั้นเองฮะ เพราะฉะนั้นเน้นใช้งานจริง เอาปีนี้แล้วกันนะครับ ไปตัวแรกครับ ลุยกันเลย และแน่นอนนะครับว่าเรามี M แล้วเราต้องมี เอส เอ็น นะฮะ มันจะได้ครบสามประสาน เอ็ม เอส เอ็น นะ เพราะฉะนั้นต่อไปต้องเป็นเนย์มาร์ครับ เนย์มาร์เนี่ยคงไม่ซื้อ อี ซี นะ เพราะว่าตัวเดียวก็ ห้าร้อย แล้ว ตังค์มันจะลดเร็วมาก เพราะฉะนั้นคงต้องเป็นปี สิบหก ครับสำหรับเนย์มาร์นะ สิบหก หรือว่า สิบสี่ ทีดี ความจริง สิบสี่ ทีมันดีกว่า สิบหก อีกนะ ในเรื่องความอึด ใช่ป่าววะ เออเนี่ยความอึดมันเยอะกว่ากันเยอะเลยครับ แต่ว่า stat ข้างใน สิบหก ดีกว่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นเอา สิบหก ดีกว่าเนอะ ไอ้ตรงนี้มันค่อนข้างจะเยอะกว่า พอสมควรเลยฮะ ส่วนสกอร์ สิบหก ก็ดีกว่าเป็นโยชน์เลยนะ โอเค งั้นเอา สิบหก แล้วกันนะ ไอ้เรื่องของความอึดเนี่ย พอบวกห้าไปมันก็ไม่ได้แย่นะ คือ แปดสิบสาม นั่นเองฮะ จัดไปครับ สิบหก ร้อยเก้าสิบ เอ็ม ต่อไปต้องเป็นโซเลสนะ โอเค อย่าเพิ่งนอกประเด็น เดี๋ยวกูลืม โซเลสนี่ สิบหก ก็น่าจะดีนะ คือ สิบสี่ สิบสี่ ทีเนี่ยมันดีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันดีกว่าทุกอย่างเลยแหละ สิบสี่ ทีอ่ะ เห็นปะ มันจะมีแค่ สิบหก เนี่ยมันชนะเรื่องความคมเนี่ยนะฮะ แล้วก็การหาช่องนะที่แบบสุดตีนนะ แต่ที่เหลือเนี่ย สิบสี่ ทีกินขาดนะ เพราะฉะนั้นผมตัดสินใจว่าจะเอา สิบสี่ ทีครับ เพราะด้วยหลายๆเรื่องนะ สิบสี่ ทีมันทำได้ดีกว่าครับ แล้วราคาก็สูงกว่ากันนิดเดียวเอง ลุยเลยนะ โซเลสปีนี้มันมีความเร็วไง ผมเลยคิดว่าเอาความเร็วไว้ก่อนนะครับ สิบหกบวกห้า ผมใช้จนเบื่อละ แล้วมันช้ามากครับ บอกตามตรงเลยว่าช้า สิบสี่ ทีเนี่ยก็ยังช้านะ แต่ก็ดีขึ้นมาหน่อยฮะ ต่อไปก็เดี๋ยวผมขอคัดกรองปีเก้หน่อยละกันนะ เพื่อจะได้ตัวที่ดีที่สุดฮะ ดีที่สุดคือไม่ใช่เอาตัวที่แพงที่สุดนะ แต่คือเอาตัวที่มันคุ้มที่สุดนะ <laughs> ณ ตอนนี้นะ ไอ้ สิบ ดับเบิลยู ซี กับ อี ซี เนี่ย คือคือกันนะ ขอดูพลังหน่อย โอ้โห สิบ ดับเบิลยู ซี ครับ ดีกว่าหลายๆอย่างนะ แต่ว่าราคาค่อนข้างจะห่างกันเท่าตัวฮะ ตอนนี้เรามี เอ็ม เอส เอ็น แล้วก็ปีเก้นะฮะ เดี๋ยวเอากล้องหลังอีกตัวหนึ่งไปเลยแล้วกันนะ จะได้เอาตัวหลักๆให้ครบก่อนนะ มัสเคลาโน่เนี่ยผมกะว่าจะเอาปีนี้ดีไหม ปีนี้แหละฮะ จะได้สุดไปเลยนะสำหรับกล้องหลังนะ จะได้สุดไปเลย มัสเคลาโน่ สิบหก อี ซี นะ ค่อนข้างเก่งครับ ใครทำฟูบาซ่าก็เอาตัวเนี้ยนะ แนะนำเลยฮะ ส่วน แอล พี เนี่ย ใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งไปซื้อนะ หกร้อย เอ็ม แพงไปครับ <laughs> แต่ถามว่าเก่งไหม มันก็เก่งแหละฮะ มันก็เก่งตามราคาแหละฮะ แต่ว่าถ้างบ สองพัน เอ็ม เนี่ย อย่าเพิ่งไปซื้อครับ ไม่ไหว แพง ตังค์ไม่พอซื้อตัวอื่นกันพอดีนะ ส่วนบุสเกตก็คงปีนี้เช่นกันดีไหม ดีป่ะวะ เฮ้ย มันเกินงบป่ะ ผมกลัวมันเกินงบไม่ใช่อะไรอ่ะ เพราะตอนนี้มันเหลือ พัน เอ็ม แล้วไง ถ้าซื้อตัวนี้ไปตัวเดียวมันก็ค่อนข้างจะเกิน เกินงบว่ะ ลดเอามาสัก สิบ ดับเบิลยู ซี ก็พอนะ ร้อย เอ็ม ครับ ต่างกันต้อง ร้อย เอ็ม นะ งั้นเอาตัวนี้พอครับ บุสเกตนะ เดี๋ยวไล่ตัวหลักให้ครบก่อนนะ โกผมกะว่าจะเอาบิกตอร์บอลเดสไม่ก็บาโวนะ บิกตอร์บอลเดสมันยังไงวะโทมัสแฟมมาเล่นก็อยากจะซื้อครับ มันไม่ค่อยขายบวกห้านะตัวเนี้ย ผมเคยใช้บวกห้าของมันนะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เลยฮะ ค่อนข้างดีเลยล่ะ มาติเยอร์ก็ใช้ได้ครับ แม่งก็ไม่มีขายเช่นกันนะ เอ่อ เอาใครดี มาร์คบาต้า ไม่มีเหมือนกันฮะ อุมติตี้ อุมติตี้นี่ซื้อไปเลยครับ บวกห้าก็พอนะ สี่สิบ เอ็ม ไว้เป็นสำรองฮะ คือน้องเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเอาตัวปัจจุบันใช่ไหม แต่ก็ซื้อไว้หน่อยก็ได้ครับ ปาโก้คาเซ่เงี้ย ถ้าบวกห้าขายก็ซื้อนะ ตอนนี้ไม่มีฮะ สเตเกน สเตเกนนี่ก็ซื้อไปด้วยก็ได้มั้ง ไปเป็นโกตัวสำรองนะ ตัวหนึ่งครับ ส่วนตัวจริงผมกะว่าจะเอาไม่เอาบิกตอร์บาเดสก็บาโวนะ เออ ปีไหนดีสุดวะ ศูนย์หก ยู ร้อย เอ็ม เย็ดเค ไม่เอา ไม่เอา แพง หกสิบ เอ็ม โอ้โห ราคาค่อนข้างจะเถื่อน รังแฝงก็ปลาไก่นะ รังแฝงปลาไก่น่าสนใจครับ คงจะต้องเป็นปีนี้แหละ ประหยัดลงมาหน่อย ปีนี้มีปะ มีปะ มีปะ ปีนี้พลังแฝงดีครับ แต่พลังไม่ค่อยดีนะ ที่หายแล้วงานของกูต้องเลือกอีกแล้วไง เอาไงดี ปีนี้แหละ ค่าพลังมันดีนะ มันมีปลาไก่ก็โอเคแล้วครับ อย่างอื่นก็ตามบุญตามเกิด จัดไปครับ สำหรับ บิกตอร์บอเดส ก็มีโกสองตัวแล้วนะฮะ เหลือแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับ จอร์ดี้อัลบา จอร์ดี้อัลบาอยู่ไหน หาแป๊บนะฮะ ขออภัยด้วย นี่เลย ปีสิบหกก็พอครับ เพราะว่าปีอื่นมันแพงนะ <laughs> แล้วเงินเหลือแค่ เก้าร้อย เอ็ม อย่างนี้ครับ ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่เราจะหมดตูดก่อนนะ นั่นแหละ เอาบวกห้าก็พอครับ หกสิบ เอ็ม นะ บวกห้าก็เก่งแล้วครับ ผมยังใช้ตัวนี้บวกห้าเลยนะ สิบหก เนี่ย โหดแล้วครับ ต้องไปซีเรียสมาก เอ่อ แบ็คขวาต่อครับ ดานิเอลเวส สิบหก อี ซี เก่งสุดนะฮะ อยู่บาร์ซ่าด้วย แล้วก็แพงไปนะ เพราะฉะนั้นเอา สิบสี่ ที ก็พอครับ ตัวละ ร้อย เอ็ม อ่ะ คิดดูแล้วกันนะ แบ็คขวานะ จัดไป ตอนนี้นี่เราเน้นตัวจริงไปก่อนนะ เดี๋ยวตัวสำรองนี่มาแน่นอนนะ กองกลางก็ชาบี้เนี่ย อยากจะซื้อนะ ผมอยากซื้อครับ แต่ไม่ไหวอ่ะ บวก ห้าพัน เอ็ม นะ ไอปีลองๆมันไม่ค่อยเก่งครับ อย่างเช่นพวกปีสิบเอ็ดอย่างเงี้ย ปีสิบเอ็ดธรรมดาอย่างเงี้ยโห สองร้อย เอ็ม อะ ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะ ซื้อไปเน้นเอาไปเล่นจริงได้ดีกว่าครับ โอเค ไล่ดูก่อนแล้วกัน ลาคิติชครับ ลาคิติช ปีนี้บวกห้า ลองเทียบกับปีสิบหกดูแล้วกันนะว่าไหนคุ้มกว่ากันนะ สิบหกก็พลังต่างกันแค่หนึ่งเองนะ มันมีข้อดีและข้อด้อยต่างกันไปครับ สิบหกนี่คงจะต้องเทียบกับบวกหกนะ อืม เอาไงดี สิบหกนี้ได้เรื่องการยิงเยอะเลยครับ ส่วน อี ซี นี่มันก็ มีเรื่องความเร็วนะ มีเรื่องความเร็วที่เหนือกว่านะ ส่วนตรงนี้ก็คือๆกันนะครับ มีดีกว่าด้อยกว่าบ้างนะ โอ้ แต่ว่า สิบหก นี่จะเหนือกว่าแทบจะทุกอย่างเลยครับ ในพลังบวกหกนะ บวกหก เก้าสิบห้า เอ็ม เอง เอาบวกหกปีนี้แหละฮะ จัดไปครับ โจ๊ะ กองหลังก็ผมกะว่าจะซื้อไว้ก่อนไง พวกกองหลงกองหลังเอาให้แน่นก่อน แล้วตังเหลือค่อยไปจัดกองหน้านะ กองหลังแม่งค่อนข้างกากเลยอะ จัด จัดว่ากาก เอ่อ ทิโก้มอตต้าปีนี้ก็ไว้เป็นสำรองได้นะ สี่สิบ เอ็ม เองครับ ขำๆ มันเป็นตัวกองกลางนะ ในปีนั้นนะ อาบิดาวก็ค่อนข้างจะแพงเกินจริงเยอะเลยครับ เพราะว่าเป็น limited นะ แล้วเป็นมานานแล้วด้วยครับ มันก็เลยแพงเป็นพิเศษนะ กองหน้าก็เดี๋ยวเอาเปโดไปอีกตัวนึงแล้วกันนะ โอ้บวกแปดครับ ตัวละพัน เอ็ม ให้ตายเถอะ
Surprise, motherfucker.
งั้นเอาสิบยู ก็ได้นะ บวกห้าก็พอไหม เหลือบวกหกไปเลยดี อืม แม่งจะทำให้ผมเกินงบเกินไปเปล่าวะ เออ บวกห้าก็พอครับ ไป จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองเกินไป เดี๋ยวเผื่อเราไปอัดตัวอื่นเพิ่มได้ด้วยนะ เออแต่เอาจริงก็เริ่มเยอะแล้วนะ สิบสี่ตัวแล้วครับ เดี๋ยวไปซื้อพวกปีสิบหกตัวที่มันแบบเป็นดาวรุ่งไว้หน่อยก็ได้นะ สามสิบ เอ็ม นะ เซกี้โรเบโต แม่งตัว super sub เลยนะ ดีก็ดี บางทีก็ไม่ดี ไอ้ห่า ชีวิตจริงนะ ซื้อไปก็ได้ครับ บวกห้านะ สามสิบ เอ็ม เอง จะได้เป็นตัวสำรอง สำรองไปเลยฮะ ยาย่าตูเล่ครับ แม่งแพงเกิน แพงเกินไปเลยเดดูเกต้า เอาไงดี ซื้อไปดีไหม ซื้อไปดีไหม กลางตัวรับตัวสำรองไป จัดไปฮะ บวกห้า จะเป็นตัวสำรองได้นะ อิบราฮิโมวิช ดีไหม เอาพี่ตั้นไปด้วยดีไหม ผมไม่ได้ถามเขามาด้วยนะว่าเขาเล่นเปิดหม่งเปล่า แต่เอาซาตันไปด้วยก็ได้ครับ เพราะมันเล่นได้ทั้งคู่เลยฮะ จะเปิดจะเล่นลูกเลียดตักข้ามหัวอะไร อิบราแม่งก็โหดอยู่แล้วฮะ เพราะเขาคือพระเจ้านะ โอ้โห นี่ผมลืมตัวหลักเลยนะเนี่ย ผมลืมลูกหม้อของทีมเลยฮะ อันเดรส อินิเอสตา นะฮะ แล้วผมเล็งไว้แล้วว่าจะเอา ศูนย์แปด แดงฮะ เพราะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม นะ แล้วใช้ดีด้วย อันนี้ เก้าสิบเก้า เอ็ม ฮะ ส่วนปีนี้ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ผมว่า ศูนย์แปด แดงดีกว่านะ ไม่เชื่อดูไป โอ้โห มันก็สูสีกันนะ มีข้อดีข้อด้อยต่างกันไปครับ แต่ผมชอบ ศูนย์แปด แดงตรงที่ว่ามันได้ ห้า ดาวนะ แต่ปี อี ซี แม่งมีความเร็วอะ เช็ดเคล่ แล้วก็ส่งดีขึ้น จบสกอร์ดีกว่า เปิดบอลแจ๋วกว่า สูงกว่า หนักกว่า อือหือ ค่อนข้างหนักใจนิดนึง ปีนี้มันเตะลูกโทษได้ ฟรีคิกได้นะ ยิงโค้งก็เหมือนกันนะ พอๆกัน ยิงไกลเยอะ ศูนย์แปด แดงเลยฮะ ประหยัดตังค์มาหน่อยนึง แล้วก็ได้ ห้า ดาว จัดไป มีหลายตัวนะที่ไม่ได้ซื้อครับ อย่างเช่นโรนัลดินโญ่อย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องถามผมเลยครับว่าทำไมไม่ซื้อนะ มันแพงครับ แค่นั้นแหละเหตุผล ไม่ต้องถามเลย เพราะว่ามันเป็น full team บวกห้านะ ซื้อเหยินนี่แม่งไม่พออยู่แล้วอะ มันจะทำให้กระทบไปกับทุกอย่างนะ มันเสียเงินเยอะไปว่างั้นเถอะ มาเกวสไป ศูนย์หก เป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งของทีมไป เก้าสิบห้า เอ็ม ฮะ โจโอเค ตอนนี้เหลืออีก ร้อย เอ็ม นะ เดี๋ยวผมขอลองเอาเข้าทีมดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เอาเข้าทีมแล้วก็จัดแผนเสร็จแล้วนะ แล้วก็แผนเนี่ยจะไม่คำนึงถึงชีวิตจริงนะฮะ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่จะเอาตามชีวิตจริงเนี่ย มันค่อนข้างจะไม่ดีฮะ บางแท็กติกของชีวิตจริงมันก็ไม่ได้เหมาะสมกับในเกมนะฮะ อาจจะได้แค่ feeling แบบว่า ฟินๆอะว่าเออแม่งเหมือนชีวิตจริงนะ แต่คือเล่นจริงๆมันก็โอกาสหัวร้อนสูง เพราะฉะนั้นขอจัดเป็นแบบปกติละกันนะ แบบที่ เอาไว้ลงแรงทั่วไปแล้วแบบไม่หัวร้อนนะ ก็แผนเนี้ยค่อนข้างดีครับ ถ้าจะให้ดีกว่านี้คือขยับ ซี ดี เอ็ม นะไปเป็นกองหลังเลยฮะ มันจะแจ๋วมากเลยครับ มันจะแน่นแล้วก็สวนดีนะ แต่ในที่นี้ก็เป็น ซี ดี เอ็ม ก็ได้ครับ จะได้เฟี้ยวๆไป ส่วนลูกศรนะจะประมาณนี้ฮะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ ปรับตามได้เลยครับ อันนี้ลูกศรเกมรับนะฮะ ลงสุดได้ก็ลงสุดนะ ปิเก้แม่งก็ลงแค่สอง ดานิเอลเวสแม่งไม่ลงเลยอะ กองกลางไม่ต้องลงหรอก เดี๋ยวมันเหนื่อย สำหรับตัวจริงหน้าตาประมาณนี้นะ ตัวสำรองก็เดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันบ้างนะในคลิปในไฮไลท์ฮะ สำหรับแท็กติกครับ ก็ขอไม่อธิบายแล้วกันนะว่าประมาณไหนฮะ แต่บอกว่ามันเล่นเกมค่อนข้างช้านิดนึงแล้วกันนะ เร็วบ้างช้าบ้างอ่ะ ปานกลางครับประมาณนั้น สำหรับบทบาทนะฮะ มาก็แผนนะฮะ หน้าตาประมาณนี้นักเตะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงสำหรับฟูลบาร์เซโลนาในงบ สองพันสามร้อย เอ็ม โอเคครับ ก็เดี๋ยวมานั่งดูไฮไลท์ของแผนนี้นะ การทำประตูต่างๆฮะ ส่วนเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะ แต่ว่าจะพูดให้ฟังแทนละกันนะ จังหวะนี้เป็นเกมบุกนะ ของอิเนสตาครับ ส่งมาให้อิบราฮิโมวิช จ่ายมาเมสซี่ครับ วนกลับมาแล้วปั่นด้วยซ้ายฮะ โอ้โห แล้วโซเลสซ้ำเข้าไปนะ ต้องบอกว่าหลุยส์โซเลส สิบสี่ ทีครับ เป็นตัวหนึ่งนะที่ซื้อมาแล้วคุ้มที่สุดเลยฮะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาแกยิงเยอะสุดนะ แล้วก็จะเก่งในเรื่องการเข้าไปซ้ำฮะ เรียกได้ว่ายิงติดเมื่อไหร่เนี่ยโซเลสซ้ำได้ตลอดฮะ ดูฮะ เนี่ยฮะ โอ้โห มันเป็นนักเตะตัวหนึ่งนะที่จมูกไวมากครับ เวลาที่บอลมันกระเด้งออกมานะ ก็ใครเคยใช้ก็น่าจะสัมผัสได้นะ คือผมเล่นมาทุกปีแล้วครับโซเลสเนี่ย สิบสี่ ทีเนี่ยผมรับประกันได้ว่าดีกว่าปี สิบหก แน่นอนนะ สิบหก มันก็ได้เรื่องความคมประมาณนั้น ปีนี้ก็เนี่ยฮะ มาได้เรื่อยๆนะ เบียดกองหลังหลุดเข้ามาได้ครับ แล้วก็ยิงเข้าไปนะ ก็จัดว่าแข็งใช้ได้นะ เร็วแข็งคมครับปีนี้ จังหวะนี้ได้ฟรีคิกฮะ ก็เดี๋ยวมาดูฟรีคิกลูกสูตรอันนี้กันนะ ก็กดเรียกนักเตะเพิ่มมาตัวหนึ่งครับ แล้วตัดมาให้โซเลสยิงครับ โอ้โห สวยงาม สวยงามเหลือเกิน เดี๋ยวมีภาพช้าด้วยนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ดูนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ บอลมันไปยังไงฮะ เนี่ยดูฮะ ตากมาโซเลสยิงป้าบลอดดากฮะ ดากไม่เลยครับมาเซโลนะ ถือว่ายิงอย่างงามครับลูกเมื่อกี้ ชอบชอบ จังหวะนี้โซเลสครับ หลุดเดี่ยวฮะ โอ้โห จบเลยอย่างนี้ เล่นท่ากวนตีนหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปเลยฮะ ก็อย่างที่บอกครับว่า สิบสี่ ทีมันจะเร็วกว่า สิบหก นะ ปี สิบหก เนี่ยจัดว่าช้าเลยครับโซเลสนะ ปีนี้มันได้เรื่องความเร็วมาเนี่ยค่อนข้างจะครบเครื่องเลยครับ จังหวะนี้เห็นป่ะอย่างที่ผมบอกโซเลสมันจะเข้าไปซ้ำไวนะ แต่ว่าเปเป้มันมาเบียดพอดีครับ ก็เลยกลายเป็นเครดิตของเปเป้ไป จังหวะนี้ครับ โอ้โห มาสเกราโน่ครับ เบียดอิบราฮิโมวิชหรือเปล่าเมื่อกี้ ค่อนข้างจะแข็งใช้ได้นะ ชนพวกกองหน้าตัวใหญ่ๆได้ครับ มาสเกราโน่นะ แต่แค่ว่าลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีแค่นั้นเองฮะ จังหวะนี้โซเลสเห็นว่ามันมาค่อนข้างเร็วนะฮะ แต่คือจ่ายให้เนย์มาร์ยิงครับ ก็หลายๆลูกอะเล่นปักข้ามหัวหรือเปิดหม่งโซเลสแม่งทำได้ดีเวอร์นะ ผมรู้สึกแบบอยากจะไปซื้อ สิบสี่ ทีมาใช้เหมือนกันนะ ไอปี สิบหก เนี่ยแม่งช้าเกินไปฮะ จังหวะนี้ โอ้โห บูสเกตครับ มีล็อกหลอกหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปแบบเลียดๆนะ ต้องมีคนถามแน่นอนว่ายิงเลียดๆยังไงฮะ ก็กดยิงธรรมดาครับ ไม่มีอะไร แค่กดเบานิดนึง จังหวะนี้ครับโกของเรานะฮะ เซฟได้ครับ แล้วก็ไอ้โกของเขาครับ พูดผิด โกของเขาเซฟได้แล้วเราเปิดเตะมุมมาลูกนี้ โอ้โห เนี่ยโถมตัวเข้าไป ยังไม่โดนบอลนะ แล้วบุสเกตครับไปแย่งมาได้ยิงซ้ำเข้าไปเรียบร้อย ก็ดูเอาละกันนะว่าบุสเกตครับกลางรับตัวนี้ทำไมมันยิงคมขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็ถือว่าน่าใช้ครับ แต่ ไอ ดี ผมหลัก ไอ ดี หลักผมเนี่ยมีอยู่แล้วนะบุสเกตปีนี้ จังหวะนี้เมสซี่หลุดเดี่ยวมาจ่ายมาให้โซเลสครับ โอ้โห ไอ้ลูกที่มันต้องเข้าไม่เสือกไม่เข้านะลูกนี้ แต่มันก็นานๆทีครับ มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะสำหรับการยิงชนเสาฮะ อันนี้จ่ายมาให้ซลาตันนะครับ แล้วโซเลสเล่นชิ่งกันนะ โอ้โห แล้วจ่ายมาอิบาหลุดเลยฮะ แล้วจิ้มมาให้ลาคิติชยิงเข้าไปครับ ก็มีลูกยิงกับเขาบ้างนะ จ่ายอย่างเดียวเลยฮะ เกมนี้ก็มียิงบ้างจ่ายบ้างนะ จังหวะนี้ปีเก้ครับขึ้นมาค่อนข้างสูงนะ แล้วซลาตันนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าคมกริบนะช็อตนี้ฮะ กองหน้าหลายตัวนะยิงแบบนี้ไม่ค่อยได้นะเพราะว่าโกมันเซฟง่ายนะ อันนี้แม่งยิงผ่านเข้าไปเฉยครับ เหมือนพวกตัวตำนานฮะ ยิงยิงมุมนี้ได้ <laughs> ลิ้นพันแป๊บ เกมนี้ก็อิบาค่อนข้างเด่นนะฮะ จังหวะนี้เนย์มาร์เปิดมาแล้วนะซาตันมงเรียบร้อยฮะ ก็แน่นอนนะซาตันนะศูนย์เก้านะใช้ได้เลย ใครทำฟูบาซ่าก็ซื้อไว้ก็ดีครับ ไอ้พวกลูกกลางอากาศเนี่ยก็จะได้หลากหลายขึ้นนะ ไม่ใช่แบบเล่นเฉพาะต่อบอลนะ จังหวะนี้โกเราแม่ง super save สัตว์นะ บอกเลยครับโกบาซ่านะ บทจะดีก็ดีครับ บทจะแย่ก็แย่นะ ก็คือดีบ้างไม่ดีบ้างฮะ ไอ้บิกตอร์บอเดก็ถือว่าใช้ได้นะ มีอยู่เกมหนึ่งแม่งเซฟจนผมชนะ คิดดูแล้วกันนะ แต่ว่าไม่ได้ตัดมานะ เรียกได้ว่าตัดมาเฉพาะช็อตที่ยิงครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานไปนะ ก็เลย เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดให้ฟังแทน จังหวะนี้ครับเมสซี่ยึกยักนะ แล้วรอเพื่อนข้างล่างมันวิ่งครับ แล้วเซกี้โรเบโต้ฮะตัวสำรองของเราเปิดมาซาตันหม่งไม่ได้ครับ แต่เนย์มาร์เก็บได้แล้วยิงซ้ำเข้าไปเรียบร้อยนะฮะ ก็เนี่ยฮะปีของเรานี่ก็จมูกไวเช่นกันนะสำหรับเนย์มาร์นะ ห้าดาวด้วยครับแจ๋ว จังหวะนี้คือเราไม่ต้องรีบไปนะ เราก็แบบต่อบอลเนี่ยเอาให้ชัวร์ไว้ก่อนแค่นั้นเองครับ เห็นข้างล่างมีพื้นที่ก็จ่ายมาโคตรสวยอะเราเมสซี่มีพื้นที่อย่างนี้ ตักให้เนย์มาร์เอ้ยโซเลสครับกระโดดวอลเล่เข้าไปนะ โซเลสเนี่ยแม่งจะหม่งก็ได้นะ แต่คือแม่งกระโดดวอลเล่เว้ย โคตรสวยครับ แล้วดูเกมนี้ฮะ เกิดอะไรขึ้น ผมจะให้ดูกันขำๆนะ โดนด่าครับว่าทำไมคืนนี้มีแต่โหดๆวะไอ้แน่นอน <laughs> เซนเซอร์แป๊บ แล้วจังหวะนี้ฮะ ผมก็เลยอะไรวะ โปรโมทช่องประมาณนั้น คือผมมาชอบโปรโมทช่องไง เขาก็บอกเพื่อ <laughs> โดนด่า ผมก็บอกเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรไง อันนี้บอกเพ้ออีก <laughs> กูโดนด่าครับ แล้วจังหวะนี้คือแบบโดนด่าว่าเพ้อไงก็เลยขึ้นเลย ผมนี่ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวต้องยิงละ ก็เลยบอกเขาว่า แล้วแต่แล้วแต่ไม่ติดตามก็ได้งอน นี่ครับ พอว่าผมเพ้อใช่ไหม โอ้เราอุตส่าห์คุยด้วยดีๆ มาว่าเราเพ้อฮะ อิบบาบอกนี่เลยว่าโค้ชกูเหรอ ยิงเข้าไปเลยครับ พี่ตั้นนะฮะ จังหวะนี้แม่งผิวจังวะ ชิบหาย ก็ไม่ได้เจตนาจะประจานอะไรนะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดครับ คุยกันขำๆนะ คุยกันขำๆ แล้วผมไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วนะฮะ อย่าไปซีเรียส เรียกได้ว่าถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ
Surprise, motherfucker.
<laughs> จังหวะนี้ครับ โอ้โห อิบบาฮะ ซาตัน อิบราฮิโมวิช พระเจ้าจริงๆครับ วิ่งมาจากด้านหลังแย่งบอลไปยิงเฉยเลยนะ เกมนี้อิบบาแม่งเด่นเกินนะฮะ เรียกได้ว่าโซเลสนี่หายไปเลยฮะ จังหวะนี้เนย์มาร์ครับ มีพื้นที่นะ รอเพื่อนนะครับ แล้วล็อกกลับมา เนย์มาร์กวาดหลบหนึ่งทีแล้วยิงเองฮะ ลากิติชซ้ำก็ยังติดอยู่ฮะ สมชื่อมันจริงๆเลย ลายิงติดเนี่ย เอ้ย ลากิติช โอ้โห โกเขาใครวะ กูตัวป่ะเมื่อกี้ แม่งเซฟสัสๆเลยนะ เรียกได้ว่ายิงกันอยู่สามคนนะ จังหวะนี้ต่อส้นมาไฮไลท์สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปฟังบทสรุปท้ายคลิปนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเคผมก็จบกันไปนะฮะสำหรับไฮไลท์การทำประตูต่างๆของฟูบาซ่าบวกห้าครับ งบ สองพันสามร้อย เอ็ม นะ เงินเหลืออีกต้อง ร้อย เอ็ม นะ น้องเขาจะไปซื้ออะไรเพิ่มก็ตามสบายเลยฮะ ก็ถือว่าทำทีมออกมาได้โอเคนะ เพราะว่าตอนเล่นจริงเนี่ยถือว่าสนุกมากครับ เพราะว่านักเตะแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีหมดเลยฮะ ซื้อมาก็ไม่ค่อยมีผิดหวังนะ คือมันก็ทำได้ดีในตามราคาของมันแหละฮะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งอะไรนะ บางคนชอบมาแบบทำเหมือนว่าผมเนี่ยอวดเก่งหรืออะไรอย่างงี้นะ ไม่เคยนะฮะ ranking ที่ผมเล่นมันก็ไม่ได้สูงมากอยู่แล้วครับ แล้วบางคนก็แบบชอบว่าผมตบกงตบไก่อะไรอย่างงี้มันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าบางทีเจ้าของ ไอ ดี เขาส่ง ranking อะไรมาฮะ เราก็ต้องเล่นต่อจากตรงนั้นเพื่อทำไฮไลท์นะ ไม่ใช่ว่าแบบผมจะต้องเล่นจนถึงดาวทองแล้วมาทำไฮไลท์อะไรอย่างงี้มันมันก็ไม่ไหวฮะ มันนานไปนะ นี่เล่นมาแปดเกมเนี่ยจะหลับแล้วเนี่ย <laughs> ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ค่อนข้างนานนะ ก็ดูกันมาจนจบก็ขอบคุณมากๆเลย โอเค แล้วเจอกันครับ
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love.